But it's too late now. I remember
จัดมากครับเฮ้ยพุ่มไม้กินคนนะเพื่อนๆนั่นแล้วใครโอ้ยอ้อยอ้อย
น้องอ้อย
We could be.
แก๊กฟิกเกอร์ออกแต่ว่าเป็นฟอเรนติโนเองที่อยู่ในดงหญ้าแล้วแก๊กดึงไปจังหวะนี้เป็น
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่ครับลำใส่แก๊กแล้วโอ้โหเป็นฟอเรนติโนที่เก็บแก๊กไปได้ย้อนมาหอกนี้ไปโดนแก๊กอีกทีแล้วโอ้โหเป็นลิปโป้ที่เลือกเข้าไปทางยอนก่อน
โห
แล้วโอ้โหโดนแก๊กดูดจังหวะนี้สลิมยืนปาฟรีอยู่แล้วโอ้โหคุโรสกิเข้ายันป้อม
ย้อนลูด
โอ้ เรียกว่าตัวตีดักในพุ่มหญ้าครับแต่หมีอยู่ในป้อมครับ
เรียกได้ว่าแบบ
โอ้
ยืน
เรียกว่าเดือดๆแล้วจังหวะนี้หมีอาศัยความเข้าตัวโอ้โหผู้ชายปาดอกไม้แล้วไม่ได้ลีเลน่ากลับมาเติมแล้วเวเลสมา
วนๆกันเลย ลีน่ามาปิด
ปิดสกอร์
เก็บไป 2
อิจิโกะโอ้โหจะเข้าป้อมแต่ว่ามีสลิมคอยปิดแก๊กอยู่ด้านหลัง เป็นแก๊กที่โดนเก็บไปแล้วจังหวะนี้ 2-1 โอ้ย เป็นทางลิปโป้ที่เข้าย้อนแล้วโอ้โห ก็ถ้ามีรายการหน้าก็รบกวนพี่อั๋นนะครับเราชวนเพื่อนๆมาลงแข่งกันได้อีกโอ้แล้วจังหวะนี้ offlane ศึก offlane ครับเป็นฟอเรนติโนที่เรียกว่า จึงความเหนือชั้นนะครับ เข้าไปได้ป้อมเลยแต่ว่าเป็นฝั่งของเออออกมาได้จังหวะนี้เออสปินเตอร์ใส่ย้อนแล้วโอ้โหย้อนไม่รอดเหลือแก๊ก
สลิมยังยิงฟรีสปอร์ตครับ
ดึงลัมเบอร์แล้วโอ้โหลิเลน่าเข้ามาจังหวะนี้จะปิดสลิมแต่ อุ้ยจะปิด ว่าเก็บดูดเลือดจากทางฮีโร่ไม่ได้นะครับป้อมยิงเป็น damage เจ็บแล้วจังหวะนี้โอ้ยเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับผู้ชายคนนี้โอ้โหลำในป้อมเลยโอ
นั่นป้อม้นะ
แล้วโดนทางฝั่งเวเลสนะครับที่เก็บโฮลีไลท์แต่ตอนนี้ โอ้ยอยู่กันเยอะครับอยู่กันเยอะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเป็นลัมเบอร์ที่เสร็จไปแล้วโอ้ยเสร็จไป12อีกกี้3ครับ triple ป้อมปิดป้อมไปด้วยนะครับเป็น 2-1 ครับ เพราะว่าตอนแรกมียอนอยู่ 2-2 แต่ว่าตอนนี้หมีมาเติมนะครับแล้วหมีเข้ามาจังหวะนี้ลิปโป้โอ้โห เรียกว่าการทำงานที่ไม่ได้ครับอยู่ไม่ได้ครับ ถึงจะมีเวเลสแต่ว่าอยู่ไม่ได้ครับเพราะว่าเสียกันไปถึง3แล้วตอนนี้เรียกว่าโถมเอ้า โอ้ย
โอ้โห
เป็นทางฝั่งเวเลสที่เข้ามาเก็บไป2นะครับกิวนะครับได้ดีมากนะพนิดนะครับเอาแล้วสลิมดึงโดนโอ้ยแก๊กโดนสลิมดึงแล้วอิกกี้โอ้โหกดมาร์คก็พอด แต่ว่าเป็นสลิมที่ตายไปก่อนแล้วแล้วอิกกี้ตายตามนะครับ ไม่ได้ครับ
ตอนนี้มาอ5กันแล้วครับ
โอ้ยแล้วหอกนี้ไปโดนยอนด้วยทีเด็ดพระโขนงเอ้าจังหวะนี้โอ้โหเป็น เอ้า
นัวเนียนัวเนีย
จังสถานการณ์พลิกผันนะครับเมื่อกี้เหมือนยอนทั้งแล้วครับจังหวะนี้อิกกี้โอ้ยไม่ใช่อิกกี้สลิมโดดไปแต่ว่าไม่ทันครับโอ้โห
โดนลิเลน่า burst damage ไปแบบรุนแรงมาก
สำหรับช็อตนี้นะครับก็เป็นทางฝั่งของ เซอร์แวมนะครับที่ชนะไปในเกมนี้นะครับ
Never arrive, our journey was life, staying out late, testing our fate, running
ตีมังกรเล็กไปก่อนแต่ว่าซิกอยู่ตรงนั้นแล้วซิกอมแต่ว่าไม่ทันครับจะเตะเก็บก่อนแล้วโอ้โหย้อนลูดแล้วยุ้ยเข้ามาโอ้ย
โอ้โหจังหวะนี้ย้อนลูดเข้าไป ยก2
ลอเลออนโอ้ยยกไม่ทันยกแล้ว
แต่ว่าล้างไปได้
ล้างไปก่อนนะครับแล้วซิกไอ้คาลิเบอร์ซ้ำไป แล้วจังหวะนี้ลอริออนเข้าไปยกแต่ว่าเอ็กคาลิเบอร์ซ้ำแล้วเป็นติ๊บที่โดนปิดไป น้องยุ้ยมาปิดโอ้โห
ไฮยาเตะโดนย้อนลูดไป
ยุ้ยปิดไฮยาเตะได้หย่อนลูดแล้วจังหวะนี้เหลือเทนอยู่ โอ้ยโดนหย่อนลูดเป็นสายน้ำเลยครับ
คน damage ย้อนไม่ไหวครับจังหวะนี้
damage หย่อน โอ้ damage หย่อนจัดมากครับเอาเฮ้ยพุ่มไม้กินคนนะเพื่อนๆนั่นแล้วใครโอ้ยอ้อยอ้อย
น้องอ้อย
แข็งแช่ตัวเองไปก่อนครับ
ย้อนนี่แรงมากเอ้าเสียไปอีกแล้ว
บุกพองรอดแล้วอุ้ยโห ลอริออนมันโดนยอนลูดจากด้านข้างครับ เอ้า
สำหรับใครที่อยากสนับสนุนนะครับเยาวชนของเราเนี่ยให้ ได้แสดงศักยภาพทางด้าน e-sport นะครับก็สามารถสนับสนุนนะครับโดยการซื้อเสื้อของเรานะครับเสื้อที่ระลึกของทางรายการได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนกันนะครับก็เพียงตัวละ350 บาทพร้อมจัดส่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อผ้าไมโครอย่างดีนะครับแล้วก็ลวดลายสวยงามทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีโลโก้รายการแข่งขันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามเชียร์ทีมที่เข้ารอบอีก4ทีมนะครับในวันเสาร์อาทิตย์ที่19และ20 มีนาคมนี้ด้วยนะครับ